ความคืบหน้าล่าสุด ลุงพล ออกอาการเห็นได้ชัด หลังเจอกับหญิงลีศรีจุมพลเป็นครั้งแรก โดยล่าสุดเป็นที่น่ายินดีอย่างมากเมื่อนายชัยพลวิภาและนางสมพรหลับโพ ลุงกับป้าของน้องชมพู่และครอบครัว เดินทางมาพบกับหญิงลีศรีจุมพลนักร้องชื่อดัง ซึ่งหญิงลีได้ให้การต้อนรับที่รีสอร์ทของหญิงลีในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์เป็นอย่างดี โดยมีการทำอาหารเช้าต้อนรับชาวบ้านในพื้นที่ทราบข่าว รีบเดินทางกันมาเพื่อมาผูกข้อไม้ข้อมือ เป็นกำลังใจให้กับป้าแตนกับลุงพล หญิงลีได้ผูกข้อมือให้ป้าแตนและลุงพลและขอเป็นกำลังใจให้ ขอให้คดีความเป็นผลดีออกมา เป็นที่น่าเป็นใจของทุกฝ่าย โดยหญิงลีมีการขอถ่ายภาพและถ่ายวิดีโอเป็นกำลังใจให้ลุงพล เพื่อนำไปลงในสื่อโซเชียลมีเดียด้วย โดยหญิงลีเปิดใจว่าตนเองได้ทราบข่าวว่าลุงพลและครอบครัวจะเดินทาง จึงเตรียมตัวออกมาต้อนรับและทำอาหารให้ทาน เพราะตอนนี้ลุงพลกำลังเป็นกระแส ส่วนทางข่าวก็ขอเป็นกำลังใจให้ ส่วนตัวก็ไม่ได้เข้าข้างไหน ติดตามข่าวและลุ้นไปด้วยกัน ซึ่งตนเองก็รู้สึกประทับใจ ลุงพลตอนที่ร้องเพลงและสงสัยว่าทำไม ชาวบ้านร้องเพลงได้เพราะและถูกคีย์ด้วย นางสมพรหลาโพป้าของชมพู่เปิดเผยว่าตนเองมีโอกาสไปเจอหญิงลีสวยมาก หญิงลีก็มาให้กำลังใจตนเป็นสิ่งที่ดี อีกทั้งหญิงลีก็เปิดให้พักในรีสอร์ทช่วงเช้า มาเลี้ยงข้าว เสิร์ฟข้าวให้ ตนเองก็ปลื้มไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้เจอเพราะเคยเห็นแต่ในโทรทัศน์ ส่วนลุงพลกับป้าแตนก็ออกอาการหลังเจอหญิงลีมีอาการเขินอายเล็กน้อย เพราะได้ใกล้ชิดกับคนดังแบบประชิดตัวกันเลยทีเดียว โดยล่าสุดอุ๊บวิริยะเดินหน้าสร้างหนังบ้านกกอก ทาบดาราดังลงจอ รอขอแม่ชมพู่ไฟเขียว โดยเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคมบรรยากาศที่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารหลังจากที่ผู้ใหญ่บ้าน ประกาศให้ชาวบ้านมีความสมานฉันท์กัน และไม่ให้พูดใส่ร้ายกัน ในวันนี้บริเวณร้านน้ำแข็งใสกลางหมู่บ้าน คนเฒ่าคนแก่ได้นั่งร่วมพูดคุยกัน ซึ่งบรรยากาศมีแต่รอยยิ้มไม่มีความเครียด ส่วนบริเวณหน้าร้านค้าของนายแต่ก็มีคนเฒ่าคนแก่ นั่งพูดคุยพร้อมเลี้ยงหลานและใช้ชีวิตกันตามปกติ โดยบรรยากาศภายในหมู่บ้านก็เต็มไปด้วยความเงียบเหงาเนื่องจากมีฝนตกลงมาและชาวบ้านเก็บตัวไม่ออกมาจากบ้าน โดยนางอุ่นอวนวังผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านกกอกกล่าวว่า ตอนนี้สถานการณ์ในหมู่บ้านดีขึ้นมาก ชาวบ้านสามารถไปไร่ไปนาได้ตามปกติ ผิดกับเมื่อก่อนที่มีแต่ความตึงเครียดโดยเฉพาะตนที่ลูกหลานหลายคนตกเป็นผู้ต้องสงสัย เครียดหนักจนกินไม่ได้ นอนไม่หลับ วันนี้สบายใจขึ้น สิ่งที่ยังกังวลคือ ยังจับคนร้ายไม่ได้ ส่วนกรณีการปักธูปของลุงพล ชาวบ้านก็ให้อภัยแล้ว ไม่มีใครโกรธเคือง ด้านผู้จัดการดาราชื่อดังอย่างอุ๊บวิริยะ พงษ์อาถรรพ์นักปั้นมือทอง ได้เปิดเผยว่าล่าสุดได้มีนายทุนเป็นคนนอกวงการติดต่อเข้ามาว่าสนใจที่จะออกเงินทุนสร้างหนังเรื่องกกอก ให้ โดยตัวเองขอยืนยันว่าไม่ได้โหนกระแส เพียงแค่อยากจะสะท้อนเรื่องราวให้เป็นอุทาหรณ์และวิถีชีวิตของคนกกอก เรื่องความเชื่อร่างทรงไสยศาสตร์ ความสุข ความเศร้าเคล้าน้ำตา ส่วนเรื่องเขียนบทและกำกับภาพยนตร์ตนเองจะเป็นคนที่รับหน้าที่นี้ทั้งหมด เพราะมีประสบการณ์เรื่องนี้อยู่แล้ว ส่วนการถ่ายทำต้องไปถ่ายสถานที่จริงที่บ้านกกอก ตัวประกอบก็จะเป็นคนในชุมชน ซึ่งจะสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านกกอก และหลังจากหนังเข้าฉาย ชุมชนก็จะเป็นที่รู้จัก และอาจจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้อีกด้วย อย่างไรก็ตามเรื่องนักแสดงใครจะแสดงเป็นใครนั้นในใจลึกๆ คิดเอาไว้ว่าจะให้ลุงพลแสดงเป็นตัวของลุงพลเองที่เหลืออาจจะต้องคัดเลือกหานักแสดงหน้าใหม่ ผสมกับดารารุ่นใหญ่ที่มากประสบการณ์ อย่างคุณอาสุชาวพงษ์วิไลอาจจะมาแสดงเป็นตาชาญ ตาของน้องชมพู่หรือ ต้อมรัชนีกรพันมณี อาจจะแสดงเป็นแม่น้องชมพู่หรือป้าแตนภรรยาลุงพล ขณะเดียวกันตอนนี้รับเคลียร์งานคาดว่าสัปดาห์หน้าจะลงพื้นที่ไปบ้านกกอก เพื่อไปเยี่ยมครอบครัวพ่อแม่ของน้องชมพู่และครอบครัวของลุงพลจะไปมอบกำลังใจให้กับทั้งสองฝ่าย รวมถึงชาวบ้านกกอกอีกด้วย ด้านนายพิษณุพรหรือแอมชาวบ้านกกอกกล่าวว่าหากจะสร้างหนังก็เป็นสิทธิ์ของเขา ตนคงไม่ขัด แต่อยากจะให้เนื้อหาเป็นไปในทิศทางสร้างสรรค์อย่ากระทบจิตใจชาวบ้าน หรือผู้สูญเสีย หากจะถูกทาบทามให้ร่วมแสดงจะตอบรับหรือไม่นั้นตนก็คงตอบปฏิเสธ เพราะตนแสดงไม่เป็น และอายกล้องด้วย ลุงพลดวงเฮง ถูกหวยสามใบ ยกมือไหว้ขอบคุณผู้ใจบุญ ช่วยสร้างบ้าน คือรางวัลที่หนึ่งของชีวิต จากกรณีการหายตัวของเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชาหรือน้องชมพู่อายุสามปี ที่สูญหายจากบ้านพักหมู่ที่สองบ้านกกอกจังหวัดมุกดาหาร โดยหายไปตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาโดยครอบครัวได้เร่งกันออกค้นหาจนมืดค่ำจนกระทั่งพบศพน้องอยู่กลางป่า บนเขาภูเหล็กไฟวันที่สิบสี่พฤษภาคม และลุงพลตกเป็นผู้ต้องสงสัยของสังคมนั้นล่าสุดวันที่หนึ่งสิงหาคมช่วงค่ำที่ผ่านมาหลังจากที่ไปทำบุญที่วัดลุงพลกับป้าแตนเปิดเผยว่าวันนี้ได้รับโชคถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวสามใบเลขเก้าสองเป็นเลขเบอร์โทรศัพท์ของตัวเองตามมาสองงวดแล้วซึ่งตนเองไม่ได้ลุ้นรางวัลเพียงแต่โทรศัพท์ถามทีมข่าวอมรินทร์ระหว่างขับรถกลับจากบุรีรัมย์ ซึ่งตอนนั้นตนยังไม่ทราบว่าตัวเองถูกรางวัลส่วนตัวก็ดีใจและหลายปีแล้วที่ไม่ได้ถูกรางวัลวันนี้ก็รู้สึกเหมือนลืมว่าตัวเองเป็นครอบครัวผู้ต้องสงสัยซึ่งป้าแตนยิ้มอย่างมีความสุขมากส่วนรางวัลอื่นๆตนเองยังไม่ได้ตรวจแต่รางวัลที่หนึ่งไม่ถูกแน่นอนรางวัลที่หนึ่งอยู่ที่ข้างหลังตนก็คือบ้าน ที่บ้านลุงพล วันนี้มีฝนตกลงมาเป็นระยะระยะพื้นค่อนข้างเปียกแฉะช่วงเย็นยังมีคนนำสิ่งของมาส่งให้นำตู้เย็นขนาด เก้าจุดหนึ่ง คิว หนึ่งตู้ราคาราวๆ เก้าพัน บาทมาส่งให้โดยคนส่งอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย รวมถึงได้รับกระท่อมไม้ไผ่จากผู้ใจบุญด้วยและเครื่องนอนรวมทั้งชาวบ้านจากหลายจังหวัดมาเยี่ยมมาให้กำลังใจพร้อมทั้งนำผลไม้มาให้อีกด้วย ลุงพลกับป้าแตนเปิดเผยว่าวันนี้ได้กลับมาเจอบ้านหลังจากไม่ได้เข้าบ้านมาสองวันตนกลับมาแทบจำบ้านไม่ได้ตอนที่ออกไปเป็นสภาพหนึ่ง กลับมาเป็นอีกสภาพหนึ่งรู้สึกตื้นตันมากตอนนี้บ้านก็ก่อสร้างแล้วเปลี่ยนไปเยอะส่วนวันพรุ่งนี้น่าจะมีการปูพื้นใส่ฝ้าเพดานต่อ ตนเองก็ดีใจขอบคุณทุกคนที่เข้ามาช่วยเหลือตนเองไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้รับอะไรแบบนี้พร้อมทั้งอวยพรให้กับคนที่เข้ามาช่วยเหลือระบุว่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปกป้องคุ้มครองครอบครัวคนที่ช่วยเหลือตนให้มีความสุขความเจริญทางอายุวรรณะสุขาภละ โดยล่าสุดลุงพลป้าแตนชีวิตพลิกผันหลังเศรษฐีมอบของให้ ต้องบอกเลยว่ากำลังใจหลั่งไหลมาอย่างไม่ขาดสายสำหรับความช่วยเหลือที่มีต่อป้าแตนกับลุงพล ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีใจบุญสร้างบ้านให้ แต่ขอไม่เปิดเผย และคนจากต่างประเทศที่มอบเฟอร์นิเจอร์ โต๊ะนั่งเล่นและอื่นๆอีกหลายรายการเรียกได้ว่าลุงกับป้าแทบไม่กล้าขนลงรถกันเลยทีเดียวล่าสุด ทำลุงพลและป้าแตนชีวิตพลิกหนักไปอีก เมื่อมีรถบรรทุกเฟอร์นิเจอร์เต็มรถมาที่บ้าน โดยผู้ใจบุญ ที่มีชื่อเฟซบุ๊กว่าคุณซอมินอา โดยได้ทักแชทเฟซบุ๊กเพื่อสั่งเฟอร์นิเจอร์ว่าเอาชุดนี้ ทางร้านก็ได้ตอบว่าขอบคุณครับ ฝากติดป้ายว่าจากคุณซอมินอา ประเทศเกาหลีเพื่อเป็นกำลังใจ ทางร้านก็ได้ตอบว่าขอที่อยู่จัดส่งเบอร์มือถือหน่อยนะครับ คุณซอมินอาก็ได้บอกว่าส่งให้ลุงพลอาค่ะส่งให้ได้ไหม ทางร้านก็ตอบว่าลุงพลป้าแตนบ้านกกอก ไปส่งเมื่อเช้าใช่ไหมครับ ส่งครับผม นอกจากนี้ คุณซอมินอายังได้ บอกอีกว่าพี่หนูฝากตังค์ให้ลุง หนึ่งพัน บาทด้วยได้ไหม และรบกวนเก็บภาพทุกอย่างมาให้ด้วย จะรบกวนเวลาไหม ยอดรวมเท่าไหร่คะ ทางร้านบอกว่าได้ครับ พอดีว่าอยู่เกาหลีไปไม่ได้ค่ะ ทำให้ล่าสุดป้าแตนถึงกับกอดเสาอึ้งแบบบอกไม่ถูก บอกว่าไม่ได้สั่งไม่มีเงินจ่าย ก่อนที่ทางร้านจะบอกว่ามีคนจากเมืองนอกโทรมาสั่งให้มาส่งให้ลุงกับป้าที่บ้านกกอก ทั้งเตียง ตู้ โต๊ะ จัดเต็มให้สมาชิกในครอบครัว ลุงป้าและลูกๆ ป้าแตนขอบคุณคนใจบุญไม่เปิดเผยตัว มีน้ำใจไม่คาดคิดว่าช่วงครอบครัวเจอวิบากกรรม จะได้รับสิ่งดีๆ เขาคงมองเห็นอะไรในตัวเรา ส่วนทางด้านของลุงพล เผยไม่คิดว่าตัวเองจะได้รับสิ่งเหล่านี้ จากคนที่ต่างประเทศ เฟอร์นิเจอร์เยอะมาก ซึ่งถ้ามีพอแล้ว ก็จะแบ่งให้ชาวบ้านคนอื่นที่ไม่มีเหมือนกัน ณแต่งานเข้าแล้ว ส่ออาจติดคุกงานนี้ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่มีคนต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก และงานนี้ก็โป๊แตกของฝั่งนาแตหรือนายนรินทร์หลาโพ น้าชายของน้องชมพู่ อย่างต่อเนื่องล่าสุด ทางเฟซบุ๊กของน้าแตได้โพสต์ภาพของตนเองสมัยบรรพชาสามเณรเมื่อวัยเด็ก พร้อมข้อความ ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว ก่อนที่นักสืบโซเชียลจะทำงานสืบหาหลักฐานเรื่องประวัติต่างๆ ซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวได้มีชาวเน็ตพบพิรุธในส่วนของประวัติการศึกษาและการทำงานของน้าแต่เมื่อเข้าไปเช็คดูได้พบอะไรแปลกๆอยู่หลายอย่าง ทั้งหน้าที่การงานและปีพศที่เรียนจบ ดูไม่เป็นความจริงไม่สอดคล้องกับช่วงอายุในปัจจุบัน เพราะน้าแต่ยังไม่ อายุไม่มาก ไม่น่าจะจบป.ตรีตอนปี สามสอง จึงได้มีการสืบหาหลักฐานพบว่าประวัติดังกล่าวจริงๆแล้ว เป็นของคุณยงยุทธ พินิจพงศ์ ผู้กำกับภาพยนตร์โดยน้าแต่ไปคัดลอกประวัติทั้งหมดมาเป็นของตัวเอง โดยชาวเน็ตได้แสดงความคิดเห็นว่าเด็กคนนี้เมคประวัติการศึกษาและการทำงานแน่ๆ อายุเท่าไหร่จะมาจบศิลปากรตอนปี สามสอง ไม่ได้ เราอายุมากกว่าพี่สาว สาวิตรีของนายอีก เราจบเร็วที่สุด สามปีครึ่ง เข้าก่อนเกณฑ์ยังจบปี สี่สี่ เลย ไปบวกลบคูณหารอายุตัวเองใหม่ กับวุฒิการศึกษาเมื่อปี สองห้าสามสอง ตัวเองเพิ่งอายุกี่ขวบเองจะบอกจบป.ตรีไม่ได้ เราจะไปลอกประวัติคนอื่นมาเป็นของตัวเองไม่ได้ โดยนายนรินทร์หลับโพเคยได้โพสต์ข้อความว่า ทำงานที่บริษัทไตรลักษณ์โปรดักชั่น เป็นช่างภาพวิดีโอและตัดต่อวิดีโอ บันทึกและตัดต่อเสียง คอมพิวเตอร์กราฟิก เป็นช่างเทคนิคและซ่อมบำรุงคอมพิวเตอร์ การศึกษาคณะจิตรกรรม ประติมากรรมและภาพพิมพ์ มหาวิทยาลัยศิลปากรปี สามสอง ผลงานปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ทำงานครั้งแรก เมื่อเรียนจบเลยที่บริษัทไทฮักกุโกโด ตำแหน่งเขียนสตอรี่บอร์ด พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทำงานตำแหน่งอาร์ตไดเรคเตอร์ บริษัทประกิตแอดเวอร์ไทซิ่ง ตำแหน่งอาร์ตไดเรคเตอร์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ทำงานตำแหน่งดีไซน์และดูแลสิ่งพิมพ์ทั้งหมด บริษัท เซอร์แอดเวอร์ไทซิ่ง พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ทำงานตำแหน่งดูแลและรับผิดชอบสินค้า ในบริษัทมิสทีนในการทำโฆษณาครั้งแรกที่จ็อบนิธิ สมุทรโคจรกับอ้อมพิยดาอัครเสรณี ร่วมเป็นพรีเซนเตอร์และทำโฆษณาผีเสื้อสมุทรที่ทุกคนเริ่มรู้จักกับแป้งมิสทีน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง บริษัท ทริปเปิลทู ของซูโม่กิ๊ก กิจเจริญและซูโม่ติ๊กกลิ่นสี โดยมีซานโตส ดึงไปร่วมงานเป็นโปรดิวเซอร์แทนกับการถ่ายทำครั้งแรก จาระบีสีชมพู จาระบี ปีเสือ รักกันสนั่นเมืองและแสบคูณสอง พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตั้งบริษัททำฟรีแลนซ์อิสระ ร่วมกับกลุ่มเพื่อนๆ จับงานโฆษณา หกถึงเจ็ด เรื่อง ซึ่งที่ทุกคนกล่าวถึงก็คือโฆษณาน้ำยาขัดห้องน้ำวิกซอร์ ที่มีคำพูดติดปากที่ว่า เสียหมาเลยเราและที่สร้างชื่ออย่าง มากกับการได้ทำงานโฆษณาในช่วงบอลโลกให้กับเบียร์ช้างในการนำพระราชดำรัสของในหลวงที่ทรงให้ไว้กับราษฎรทุกคนมาใส่ไว้ในการทำงานครั้งนี้ถึงสามเวอร์ชั่นด้วยกับชุดเด็กเตะฟุตบอลปิดทองหลังพระและเด็กเก็บผลไม้ที่ยอมทุ่มเททำงานอย่างตั้งใจ โดยไม่หวังผลกำไรเพื่อถวายให้กับในหลวงจนเป็นที่รู้จักของใครๆพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด กำกับภาพยนตร์เรื่องมแปด จากนั้นก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาโพสต์ถึงเรื่องราวดังกล่าวถ้าเป็นไปตามนั้นนะแต่จบปริญญาตรีตั้งแต่อายุสี่ขวบเลยหรอแต่จากนี้งานนี้เหมือนจะงานเข้าหนักเพราะชาวโซเชียลเข้ามาเตือนกันเป็นการด่วนเนื่องจากนะแต่นั้นหากสืบได้ว่าไปเอาข้อมูลประวัติของคนอื่นมาจริงเตรียมรับโทษหนักถึงขั้นติดคุกกันเลยทีเดียว โดยชาวโซเชียลได้แสดงความเห็นว่าโอ๊ยนอนลูกล่าเอาจริงวันนี้แม่ว่างค่ะอย่าเมนเยอะนะเดี๋ยวผัวเห็นผัวด่าฮ่าฮ่าฮ่า เกิดสองห้าสองแปดจบป.ตรีสองห้าสามสองอย่าหาทำเด้อสี่ขวบเองมัน